นะครับ8 1 8 8 2 16ทั้งหมดเป็น162 ล้านถูกไหม6 7 8 9เรายืมเงินแก๊งมา
โดนก
30 ล้านหรือว่าในส่วนของ30
ู CM
บาทนั่นเองนะฮะ สวัสดีครับผมชื่อเกมขับโลกินี่วันนี้เราอะไรอ่ะ เงินผม เงินฟาว แล้วก็เราเอาเงินแก๊งมานะครับ ข้างอะไรเนี่ยเอ้ยกูเลิกอ่านแชทก่อนพวกมึงหยุด donate หยุด
เออลูกรักเอาให้ดิ
<laughs> ทุกอย่าง หยุดทุกอย่างหยุดทุกอย่างแล้วเราจะมานั่งคุยกันนะครับ
ไม่เขาไม่ไปคุยในเกมอะกูอยากได้ยินในเกมอะอยากดูในเกมอะอยากฟังเขาเถียงกันในเกมอะไม่ไปคุยในเกมอะ
มานั่งคุยกันเฮ้ย คนดูเยอะจังเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ดูหมึกมาปีกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเป็นพรีเซนเตอร์เพนอ่ะ
เชี่ย อยากดูในเกมอะ
ต่อ ถูกเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปคุยกับซ่ามากนะครับเพราะว่าทำให้ผมแบบ โอ้ เราเล่นนะเราเล่นครับพี่โจโฉเราเล่นครับแซวเล่นอ่ะมาเราต่อก่อนเงินผม82ล้าน เงิน founder 80 ล้านรวมเป็น 162 ล้านเรายืมแก๊งมา30ล้าน
เอออยากตากผ้าอะไรเงี้ย
นะครับแต่ว่าด้วยที่ตอนนั้น founder ยื่นมือเข้ามาช่วยผม
เออแบบมายืนเถียงกันในเกมอะ ได้ไหมมือ ขอร้องล่ะ
แน่ทั้งแก๊งรออะไรอ่ะ
ได้ไหม
ด้วยความที่ founder ยื่นมือเข้ามาช่วยผมโดยที่แบบว่าป้า เรามีพรมแดนด้วยกันเดี๋ยวผมช่วยซื้อ น้องไม่อยากได้เงินคืนอะไรด้วยซ้ำคนดูจำวันที่เราไปบ้านซ่ามากแล้วผมพูดว่าผมจะขายแลมโบให้เขาได้ไหมผมพูดกับ founder เอา stream นั้นขึ้นมาเปิดดูได้เลยนะครับแต่กูคงไม่เปิดให้ดูเพราะกูขี้เกียจหาแต่ไปเอาเป็นนั้นคุยเลยที่มีแจ็คกี้มีหยินหยางที่ทุกคนยืนอยู่หน้าบ้านซ่ามากเต็มไปหมดผมบอก founder ว่า founder
อืม
เข้าใจปาใช่ไหมสุดท้ายแล้ว
อืม
เราขายไปเพื่อให้แก๊งเราได้เล่น แต่เชื่อใจกันใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะเอารถกลับมาให้
มีกูนะอันนี้กูฟังได้นะมีกูนะมีกูนะกูฟังได้นะนี่มีกูนะ
เราบอกเข้าใจป้าอยู่แล้วครับ
มีกูนะกูฟังได้นะมีกูนะนี่มีกูนะกูฟังได้นะ
เรื่องนี้เข้าใจ แต่
มีชื่อกูนะเมื่อกี้พูดนะ
ด้วยความที่เงินมันได้มาเยอะมาก
มีชื่อกูนะแค่นั้นแหละ
ผมให้ founder ไป100 ล้าน ผ่านหน้า stream
แต่มีชื่อกูผ่านๆเฉยแต่กูดูได้เพราะเขาเอ่ยชื่อกูแค่นั้นแหละ
ถูกต้องไหม ผมให้น้องไป100 ล้านเลยเพราะว่าน้องถือว่าช่วยแก๊งมาตลอดตอน GTO ก็ซื้อ เป็นคนที่เต็มที่กับแก๊ง ผมให้เงินสดไปเลย100 ล้านเอาไปเลยฟาว
เอ้ย
มีตัวเล็กตัวน้อยบอกว่า
กู
ตัวเล็กตัวน้อยคือคนในแก๊งนั่นแหละ
ฟัง เดียวนะครับไม่ด่าใครนะฟังเดียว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 นะไม่ด่าใครนะเราฟังแบบใช้วิจารณญาณฟังเดียวนะ
แหมแกก็ มาขนาดนี้แล้ว เนี่ย หมึกอะขายแลมโบมึงเลิก donate กันสักทีเหอะไอ้เหี้ย
มึงขำหัวเราะสันดานทำด้วยอะไรแล้วเรื่องรถถ้ามึงคิดว่ามันเป็นน้องเป็นลูกไม่ควรมาคิไรแบบนี้ปยอ
ใครคิด
เอ้ยเออว่ะกูรับมา 100,000 นี่หว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัส
มันนะคิดไม่ใช่กูคิดมึงไปดูเหี้ยอะไรไปเดี๋ยวมึงไปดูจากโลก multiverse มาเหรอ
ชิบหายแล้วไอ้สัส
อีเหี้ยกูยังไม่ทำเหี้ยเลย
กูรับมา100,000นี่หว่าไอ้เหี้ย
มึงไปดูจากโลก multiverse มาเหรอ อ่ะเดี๋ยวปิดไอ้ donate ไปก่อนเหี้ยรำคาญ
คือเราที่เราฟังเนี่ยเราจะให้มันจบแค่ในไลฟ์หมึกไงแต่ว่าจริงๆอยากจะให้จบในเกมนะเพราะว่าเราจะได้ยืนฟังกันในเกมกันทีเดียวไง
อ่ะ เนี่ยหมึกขายแลมโบได้ตั้ง
มายืนเคลียร์อะไรกันเนี้ยทีเดียวอะไรเงี้ย
3 เท่าของเงินที่ได้ไป founder อ่ะ จะต้องได้อีก100 ล้านนะ เฮีย เย็ดแม่ว้าวุ่นเลยทีนี้ เนี่ยแล้วเงินแก๊งยืมไป30 ล้าน ต้องคูณ3เท่าเข้าไปอีกนะ อุ้ย กูดูเรื่องตอนกูนั่งแดกข้าวอ่ะกูกำลังนั่งแดกเนื้ออยู่อ่ะ เนื้อส่วนท้อง US อ่ะ กูงงเลยกูแบบเฮ้ยอะไรอะไร แล้วบอลโทรมาพอดีผมก็เล่าเรื่องให้บอลฟัง บอกมึงปัญญาอ่อนกันหรอกูตลกจัดเลยว่าไอ้เหี้ย กูตั้งราคาแบบปัญญาอ่อนไปเฮ้ย แต่เขาซื้อ ลองคิดกลับกัน อ่ะเดี๋ยวมึงรอฟังเดี๋ยวกูพูดให้ด้วยเรื่องรายลักษณ์ทุกเรื่องเดี๋ยวกูพูดให้ฟัง ทั้งหมด เดี๋ยวกูพูดให้ฟัง แจ็คกี้ดูอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแจ็คกี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เออกูมีส่วนเอี่ยวแสนเดียวเดี๋ยวกูคืนไม่เป็นไรกูไม่เกี่ยวเด้
แหละ คนตามมาช่องไหนไหนแท็กแจ็คกี้ดิแจ็คกี้มาช่องกูกูขอเลยวะ
อ กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวเว้ยเฮียกูเดี๋ยวคืนแสนหนึ่งไงเฮีย
ไม่เห็นมีเลยเหี้ยหลอกกูยัดแม่
เดี๋ยวคืนแสนหนึ่งเว้ยเฮีย
อ่ะมาต่อ ลองคิดกลับกันดิถ้าเกิดสมมติแลมโบกู192 ล้านอันนี้แค่เรื่องสมมติเฉยๆนะ แล้วกูขายได้แค่170 ล้านกูอยากรู้จะมีหมาตัวไหนมาช่วยกูปะ กับเงินที่แม่งเสียไปอะสมมติว่าตรงนี้เป็นเงินกูทั้งหมดแล้วหมายถึงว่ากูขายขาดทุนอะ เฮีย มึงงงปะกูโคตรงงเลย ถ้ามึงคิดอะไรไม่ออกมึงคิดแค่เนี้ยกูมีเงิน50 บาทแล้วกูอยากซื้อหวย80 บาทแต่กูยืมเพื่อนมา30 บาทกูถูกหวย620 ล้าน เพื่อนบอกว่าต้องให้กู3เท่าเพราะกูให้มึงยืม30 บาท มึงฟังกูนะเว้ยตามหลักของโลกความเป็นจริงแล้วอ่ะกูอ่ะคืนมึงเท่านี้ มันคือถูกต้องแล้วที่เหลือที่กูจะให้มึงอ่ะมันคือสินน้ำใจ ที่กู ต้องให้ด้วยความสมัครใจของกูเอง ตื่นเฮียตื่นครับ
เออเนี่ยนี่ต้องฟังไอ้ต้องฟังนะสมมติว่า
ตื่น
ใครที่แบบมาไม่ทันก็ต้องฟังหมึกแล้วก็ฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับต้องฟังสองฝั่งแล้วเอามาเอามาแบบนั่งคิดเอาเองนะอย่าไปด่าเขานะอย่าเพิ่งด่าใครนะ คือนั่งฟังทั้งสองฝั่งแล้วก็มาใช้วิจารณญาณตัวเองนะครับดีๆ
กูไม่หลับครับกูดูมึงอยู่อ่ะก็ถูกเผื่อน้อง พอผมรู้เรื่องนี้นะครับพอผมรู้เรื่องนี้ ก็เหมือนจะมีคนรู้ว่าผมรู้ได้เรื่องนี้ได้ยังไงโอ้โหเฟซกูนี่แทบถล่มทลายหมึกเข้ามาคุยกับน้องๆหน่อย หมึก กูอยากรู้มึงคิดอะไรกับกูอยู่วะตอนเนี้ย มีอะไรก็เข้ามาคุยในTSดิกูไม่คุยกูบอกว่ากูเมื่อวานกูพูดเลยว่า
เปลี่ยนโหมดช็อต feel เป็นโหมดมั่นยืนหนึ่ง ด้วยความอร่อยเข้มละมุนกับโกโก้เข้มข้น 49%ของ Hershey's Cocoa Creation
อยากให้คุยกันใน เกมอ่ะมือเข้ามาคุยในเกมได้ไหมอ่ะเข้ามาคุยในเกมได้ไหม
เปิดโหมดปังกับ Hershey's Cocoa Creation
อ่ะอยากเสือกอ่ะได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนช็อกโกแลตชิดเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะ ไม่เป็นไร ผมก็เลยเข้าไปใน TS ที่มีคนกลางนั่งฟังอยู่นะครับ มีคนกลางนั่งฟังอยู่นะครับ มีคนกลางนั่งฟังอยู่ ก็เข้ามากัน 3-4 คนก็เป็นตัวแทนในแก๊งๆผมเนี่ยก็ feel แบบหัวโจกอะ
ในเกมยืนใส่กูว่าน่าจะมันกว่านี้กูบอกให้ถ้าในเกมยืนใส่กูว่ามันกว่านี้กูบอกให้เดี๋ยวยืนถกกันเลยยืนถกกันเลย
หัวโจกในแก๊งนะครับ มันมีเสือตัวหนึ่งไง ก็คือผมก็คือหัวหน้าแก๊ง แล้วลูกเสือมันโตขึ้น นะครับ อันนี้แค่กิมมิคเฉยๆ อ่ะก็เข้ามากัน ก็งงว่าเอ๊ะทำไมพอคุยกันแล้วคำพูดมันสวยๆแปลกๆวะทำไมคำพูดมันแบบว่ารักหมึกนะน้องๆไม่มีใครอคติอะไรกับหมึกเลยมีแต่คำว่ารัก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 ฉันโกหกจังนานตอนนี้ทุกอย่างฉันเอ้ยไม่คือมีแต่คำว่ารักกูอ่ะ มึงก็คุยประชันหน้ากันเลยดิหมึกเอ้า ประชันหน้าได้ก็ step 2ดิ คือ stream แขวนกูก่อนไม่ใช่หรอ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
กูขอตากผ้ากลับเลยดิ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ผัดกันแขวนโอเค
มึงเมาเหรอ ตีน้อย
โอเคกูเข้าใจแล้วเดี๋ยวเจอกันในเกมอีกรอบนึงโอเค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 
เอ้ยเต้น้อยไอ้เหี้ย กูก็ว่าทำไมคำพูดมันสวยๆแปลกๆวะ
โอเค
แล้ว มีคนจับได้ เข้ามากูนึกว่าจะจริงใจ เข้ามากูนึกว่าจะจริงใจ เข้ามา มีหนึ่งมีแอบแชร์จอสอง อัดคลิปไว้ พี่กูคนหนึ่ง ชอบสีเหลืองรู้ทัน พูดนะตรงนั้นเลยว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ไหนว่าอยากเข้ามาคุยกันดีๆไหนว่าอยากจะจบดีๆ แต่ สุดท้ายแล้วคุยกันไปคุยกันมาพูดมามีแต่เรื่องอะพอเรื่องเงินเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย เถียงไม่ขึ้น เถียงไม่ขึ้นเกี่ยวกับไอ้เรื่องคูณ2คูณ3ที่กูขายรถมาได้เนี่ย เถียงไม่ขึ้น
ผมขอไม่
เรื่องเงินไม่มีอะไรติดใจละ
เอาความเห็นอะไรทั้งนั้นนะผมแค่ขอให้ฟังอย่างเดียวก่อน
น้องๆไม่มีใครติดใจในเรื่องเงินละ ก็ลองติดดูดิไอ้เหี้ยเรื่องมันตลกกูไปเล่าให้น้องกูเนี่ยหลานกูเนี่ย ยังตลกเลยไอ้เหี้ยยืมเท่าไหร่คืนเท่านั้นครับ การที่กูขายได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอ่ะเป็นผลประโยชน์ไอ้เหี้ย แล้วกูถามจริง ไอ้เงินที่กูขายออกมาได้เนี่ย กูก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเงินกูเลยกูแค่กูพูดเสมอกูพูดเสมอว่ากูจะเก็บไว้ประมูลพรมแดงกูกลับมาใช้เหมือนเดิม มึงจะเอา50เอา8 ล้านเอาไปขึ้นไม้เอาไปขึ้นเหี้ยเอาไปขึ้นนู่นขึ้นนี่ขึ้นนั่นกูไม่เคยขัดเลยไอ้เหี้ย กูไม่เคยห่วงเลยเพื่อน กูไม่เคยห่วงเลยกูแค่อยากเก็บไว้ก้อนหนึ่งที่แบบผมแดงส่วนตัว ตึ๊ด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 รถคันนี้ กากิแนไอ้กากินัง300 ล้านครับ ตุ้มกูได้รถพรมแดงกลับมาจบ happy ending เงินที่เหลือที่ผ่านมาคือเราไปเล่น story กันฟรี ถูกไหมครับ แต่ ไม่ต้องบอกว่าผมดี 100% คนเราไม่มีใครดี 100% หรือใครเหี้ย 100% และอีกอย่างหนึ่งคือกูไม่ใช่
เราจะไม่คอมเมนต์ใครทั้งนั้นนะครับเราจะไม่กล่าวถึงใครทั้งนั้นนะครับไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับคือเราแค่มานั่งดูนะครับว่า
หัวโล้นแครอทนะครับกู ก็มีส่วนที่กูผิด
ประเด็นมันอยู่ในเกมมาก่อนนะแล้วมันมาต่อตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลับเข้าไปอยู่ในเกมอีกเดี๋ยวรอแป๊บนึงน่าจะจบตรงนี้เดี๋ยวน่าจะจบตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปเจอในเกมอีก
แต่ ถ้ามึงจะฟังนิดเดียวแล้วมึง เอาไปตัดสินกัน กูไม่ว่า ถ้ามึงจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะน้อยแล้ว
ผมไม่ได้เข้าใจทั้งหมดไง
ตัดสินอะไรบางอย่างแบบฟังกึกกึกเอ้ยเอ้ยไอ้หมึกแม่งเอาละนิสัยเดิม แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ไม่เพื่อนไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินแลมโบแล้วจะพูดทำไม ครับ ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มัน พูดแล้วมันตลกไงถูกปะล่ะแต่ เมื่อวานบอกอยากจบกันดีๆกูก็จบให้ แต่วันนี้เอาเรื่องกูมาพูดแล้วทำไมกูถึงจะเอาเรื่องที่มึงเอามาพูดกับกูมาสาดใส่กูเอามาพูดตรงนี้ไม่ได้ มึงแขวนกูแล้วกูจะตากผ้ามึงคืนมั้งไม่ได้เหรอ
โอ้โห
แล้วตี 2ไปขอเข้าแก๊งอื่นจริงไหมจริงครับจริงแต่อยากฟังไหม อยากฟังไหมจ๊ะ อยากฟังไหม อยากฟังจากปากจากผู้ใหญ่ก็ได้หรืออยากจะฟังจากปากกูก็ได้ ทุกคนรู้หมดทุกคนรู้เรื่องหมดมันไม่ใช่ว่ากูแบบ พี่ขอเข้าแก๊งเลยดิมีสล็อตอีสปอร์ตด้วยมีทุกอย่างพี่ขอเข้าหน่อยดิ กู ไม่ได้ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าคนเดียวครับ กูไม่ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าคนเดียวครับ พร้อมฟังกรุณากด10ไม่พร้อมฟังออกจากห้องไปออกจากช่องไปเย็ดแม่ หยอกครับหยอกหยอกหยอกอ่ะกด10ให้หน่อยอยากรู้ว่ายังอยู่กันไหม
ถ้าทะเลาะกันแล้วใครจะร้องเพลงชาติสตาร์ทาวน์ให้คนในเมืองฟังวะ
อยากให้มันเป็นแนวแบบตลกไม่เครียด
ฮะ
ไม่อยากให้เครียดกันอุ้ยพี่แม็กก็ดูอยู่เหรอครับเนี่ย โอเค เราจะเรียบเรียงตามไทม์ไลน์ทั้งหมดแต่กูเลิกเปิดโปรแกรมเพนอย่างกูเริ่มแสบตาแล้ว
อ่ะ
โอเค
กูไปนะ งั้นกูปิดแล้วนะ อ๋อกูปิดแล้วนะไอ้สัสกูจบไปนะเรียกโปโลน้องกูไปไหนละ จบละเดี๋ยวกูโดน MG เฮียพอละ ขออนุญาตเสือกอย่างมีสตินะครับผมจะได้ไม่โดนแบนเนาะ กูรอเลย เดี๋ยวกูรอแบบกูรอเดี๋ยวกูรอตากผ้าไม่เดี๋ยวกูรอตากผ้าแถวนี้แหละเดี๋ยวกูมาเช็ดลงเช็ดรถอะไรแถวนี้แหละเดี๋ยวรอกูแป๊บเดี๋ยวกูมานั่งเช็ดลงเช็ดรถอะไรตรงนี้แหละ กูรออยู่กูรอดอกนี้อยู่ กูรอดอกนี้อยู่ กูรอดอกในเกมเลยกูไม่รอตรงไหนกูรอในเกมนี่แหละกูรอแค่ในเกมนี่แหละกูไม่รอดอกที่มานั่งคุยในไลฟ์เลยกูรอในเกมเนี่ยกูรอเถียงกันเนี่ย กูรอแค่ดอกเนี้ยแหละ